เรามาเริ่มกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเรอัล มาดริดนั้นสามารถคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 11 ได้สำเร็จนะครับ การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2015-16 รอบชิงชนะเลิศที่สนามซานซิโร่ในเมืองมิลานประเทศอิตาลีนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการเจอกันเองของ 2 ทีมจากมาดริดในสเปนนะครับราชาชุดขาวเรอัล มาดริดนะครับอดีตแชมป์ 10 สมัยเจอกับทีมตาหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์ในรายการนี้มาก่อนเลย ก่อนเกมนะครับเกิดเหตุระทึกเมื่อพบวัตถุสงสัยว่าเป็นระเบิดในสถานีรถไฟใต้ดินของเมืองมิลานนะครับทำให้ต้องมีการสั่งปิดบริการรถไฟ 2 เส้นทางทันทีนะครับด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเข้าตรวจสอบแต่สุดท้ายไม่มีเหตุอันตรายใดๆครับสำหรับผลการแข่งขันปรากฏว่าเสมอกันในเวลาปกติ 90 นาที 1-1 นะครับเรอัล มาดริดขึ้นนำไปก่อนจากการยิงของเซร์คิโอ รามอสนาทีที่ 15 นะครับส่วนแอต.มาดริดนั้นไล่ตามตีเสมอได้จากยานิก เฟเรรา กาเรสโกนะครับนาทีที่ 79 ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป 30 นาทีนะครับแต่ว่ายังยิงกันเพิ่มไม่ได้ครบ 120 นาทีเสมอกัน 1-1 นะครับต้องตัดสินหาทีมแชมป์ด้วยการดวลจุดโทษนะครับปรากฏว่าทีมเรอัล มาดริดนะครับยิงก่อนและเข้าทั้ง 5 คนทั้งลูคัส บาสเกส มาเซโล การเรตเบล เซร์คิโอ รามอส และคริสเตียโน โรนัลโดนะครับยิงไม่พลาดเลยนะครับส่วนทีมแอต.มาดริดนะครับ3คนแรกอองตวน กริสมัน กาบี้ ซาอูนิเกสนะครับยิงเข้าแต่ว่าคนที่ 4 คือควนฟานนั้นยิงพลาดนะครับทำให้เรอัล มาดริดนั้นชนะการดวลจุดโทษ 5-3 คว้าแชมป์ถ้วยใหญ่สุดของยุโรปสมัยที่ 11 ไปครองนะครับถือว่าเป็นการเปิดหัวที่ดีในการคุมทีมของซินเนดิน ซีดานในซีซั่นแรกด้วยการคว้าแชมป์ยุโรปถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปเลยทีเดียวนะครับ